สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันรอ พี่ผู้พัน
ผู้พันแฟนแกน่ะเหรอ
เด็กๆคะวันนี้เรารวบรวมคนหล่อ
ครับ
แต่การให้อภัยเนี่ยเราไม่ต้องเสียอะไรเลยแถมยังมีความสุขกลับมาด้วย
ยกระดับจิตใจเราด้วยนะครับ เป็นมุมมองที่เฉียบขาดและแหลมคมมาก
อ่าใช่ ผมก็เลยจะหยิบเอาหลักธรรมะในหนังสือนั่นนะครับ
ครับ
มาบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องอภัยทานแล้วก็จะมาหยิบจากหนังสือโน้นหนังสือนี้หนังสือต่างๆเอามารวบรวมกันนะครับเป็นเล่มแล้วก็จัดจำแนกแจกจ่ายนะฮะไปตามสถานศึกษาต่างๆตามวัดหรือสถานที่ราชการต่างๆหรือว่าผู้คนที่สนใจว่าการให้อภัยทานเนี่ยสำคัญยังไง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ
เช่นครับ
อย่างเช่นพี่โอปอ
ขาบี้
ไปขโมยข้าวที่บ้านผม
บี้รู้เรื่องนี้เหรอ
ครับผมรู้สึกโกรธและผูกใจเจ็บและเครียดแค้นเหลือเกิน
ว่าทำไม
มันแค่ข้าวเองนะ
ทำไมก็ถึงขโมยข้าวบ้านผมไปทุกครั้งเวลาเห็นพี่โอปอออกทีวีหรือใครพูดถึงพี่โอปอหรือผมเจอ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บปวด
เจอตัวเจ็บมาก
ครับ
รู้สึกเจ็บมากนะฮะมันจะรู้สึกเครียดแค้นและพยาบาทในใจนั่น
ครับ
ข้าวเนี่ยนะข้าวเนี่ยนะ
คือ ครับ
อ่า
สมมุติว่านั่นนั่นคือภัยที่เราสร้างขึ้นเอง
ถูก
นะฮะแต่เมื่อเรารู้สึกว่าเราให้อภัยพี่โอปอไม่อยากจะเครียดแค้นพยาบาทและไม่ถือเจ็บพี่โอปอแล้ว เวลาครั้งต่อไปใครพูดถึงพี่โอปอเนี่ยเราก็จะมองแต่มุมดีๆว่าเออเฮ้ยพี่โอปอเนี่ยเขารู้สึกว่าดำๆอวบๆน่ารักดี
อ่า
นะฮะ
ให้ฉันขโมยข้าวเหมือนเดิมดีกว่าฉันขอกลับไปขโมยข้าว
นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆเล็กๆน้อยๆ
ยกตัวอย่าง
แต่ก็
ครับ
ถ้าผมถ้าผมเป็นคุณโอปอผมเข้าบ้านคุณได้ผมไม่ขโมยข้าวหรอกผมขโมยคุณนั่นแหละ
เป็นเรื่องดี
นั่นไง
ก็โทษเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เห็นใช่ไหมครับว่ามีการ support ซึ่งกันและกัน
ได้ ได้ยินใช่ไหมทุกคนได้ยินใช่ไหม
นะครับ ตุ๊กตาหมีเจนี่เฮาส์ครับและสุดท้ายขอขอบคุณศูนย์การค้าสยามพารากอนที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมดีๆคนหล่อขอทำดีครั้งที่ห้าในปีนี้ครับ
และ และขอเสียงปรบมือกับหนุ่มหล่อทุกท่านบนเวทีค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามนะครับกิจกรรมดีๆนะฮะจากนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับนิตยสารคุณภาพนะครับในเครือบริษัทอมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดมหาชนครับ
แต่ ค่ะวันพรุ่งนี้
จ้า
เรายังมีงานที่นี่อีกนะคะ
ถูกต้อง
กิจกรรมของเรายังมามากมายเพราะก้าวมาสู่ปีที่ สามสิบ ของสุดสัปดาห์ค่ะ
และวันพรุ่งนี้ครับทุกท่านนะฮะจะมาช้อปปิ้งกันนะครับกับกิจกรรมที่หลายคนรอคอยแล้วก็เดิมเนินมาถึงปีที่ แปด แล้วกับ Shopping Market นั่นเองนะครับเซเลบริตี้จะเอาของมาขายมากมายเลยนะครับเรียกว่าถูกใจ fashionista ชาวสุดสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับและแน่นอนกับไฮไลท์ของเราครับนั่นคือการประกาศผลรางวัล สิบหก สาขารางวัลอันเป็นที่สุดแห่งปีอย่างงาน Smart Vote นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับหนุ่มหล่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณหนุ่มหล่อมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ เชิญพักผ่อนได้เลยนะครับ พี่โอปออยากไปส่งผู้พันเบิร์ดไหมครับ
ฉันรักผู้พันเบิร์ด
ทุกคนรู้